สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ เพราะว่า ช่องของผมไม่ได้เข้าไปเลยนะครับ เพิ่งมา ดูในช่อง ค้นหานะครับ ช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ เพิ่งเจอนะครับ ท่านใดนะครับที่หาช่องตัวเองไม่ไม่เจอนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ก็เข้าไปดูใน YouTube นะครับ ไปค้นดูนะครับ ผมเพิ่งเจอนะครับ ตั้งแต่หายไปเป็นปีนะครับ ตั้งแต่ลงหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองลงไปนะครับ ผมไม่ได้เข้าไปดูเลยครับมีผู้เข้ามาชมคลิปกันอย่างมากมาย ต้องขอขอบพระคุณนะครับ พอดีวันนี้นะครับ ก็เลยมา อัพนะครับวิดีโอใหม่ๆลงไป ในช่องของตัวเองที่ไปค้นเจอนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้อง นะครับ ที่ชอบเรื่องพระเครื่องนะครับ ที่เข้าไปชมในช่องของผมนะครับ ตอนที่ผมลงหลวงพ่อแพรนะครับ หลวงพ่อแพร ห้าพันนะครับ ที่ผมลงไปนะครับ ต้องขอขอบพระคุณ ท่านที่สนใจนะครับ ที่เข้ามาชม นะครับ วันนี้นะครับก็ต้อง บอกว่าเรามีพระเครื่อง ที่ผมได้มาจากผู้ใหญ่ ใจดีคนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้มาก็คือเป็นพระ ของหลวงพ่อหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ รุ่นเสาห้านะครับ เป็นหลวงพ่อคูณพันล้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมกัน นะครับ บางท่านอาจจะมีหรือมีอยู่ติดตัว นะครับ ซึ่งหลวงพ่อคูณก็รู้นะครับว่าเป็นเกจิอาจารย์ ของชาวไทยนะครับ วันนี้ผมได้มา สดสดร้อนๆนะครับ ได้พระมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูองค์นะครับ วันนี้ดูองค์ครับ อันนี้คือหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นเสาห้านะครับ พันล้านนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ อันนี้ด้านข้าง นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ หลวงพ่อคูณรุ่นเสาห้าพันล้านนะครับ ยังกลิ่นยังกลิ่นยังหอมเนื้อว่านอยู่นะครับกลิ่นยังหอมเนื้อว่านอยู่ครับ อันนี้ผมก็มาให้ชมนะครับ ท่านใดมีก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปคอมเมนต์มานะครับ เราจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับว่าเออท่านมีรุ่นนี้นะครับ ยังเก็บรักษาไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นคอเหมือนกันนะครับ อันนี้เพิ่งได้มานะครับ อ่า อันนี้คือกล่องนะครับ อันนี้คือกล่องนะครับ เสาห้าคูณพันล้าน หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ วัดบ้านไร่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ อืมอันนี้ได้มาสดสดร้อนๆนะครับ ต้องยังมีกลิ่นนะครับ ยังมีกลิ่นนะดูครับ พระยังสวยงามเลยนะครับสวยงามมากนะครับ ในช่องของผมคือช่องสดใสสุ่มมาตย์นะครับ เป็นพระบ้านๆนะครับในเนื้อหาพระบ้านๆนะครับท่าน เดี๋ยววันหลังผมก็จะมีพระดีๆมาให้ท่านชมอีกนะครับแล้วก็อาจจะมีการพาท่านไปกราบนมัสการหลวงพ่อต่างๆตามวัดนะครับผมก็จะนำท่านไปชมด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็อัพ นะครับ เรื่องพระเครื่องของหลวงพ่อคูณนะครับซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับรุ่นเสาห้านะคูณพันล้านนะครับ ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาว ที่รักเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับที่เข้ามาชมช่องสดใสสุ่มมาตย์แล้วก็เป็นพระบ้านๆนะครับสามารถ กดเข้าไป search หาว่าสดใสสุ่มมาตย์แล้วก็พระบ้านๆเดี๋ยวจะมีรายการดีๆพระดีๆให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องของกับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ